ครับผมมาเชียงตุงนะไหนๆก็ไหนๆดูความหลากหลายนะ ดูการเกษตรของเขาตอนนี้เห็นชาวบ้านเขากำลังหาบนะ เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆเขาหาบอะไรมากัน แต่ว่ามันเป็นสวนผักนะผมดูบรรยากาศก่อน เชียงตุงเชียงตุง ตรงนี้เป็นหนองนะหนองน้ำชุมชนในหมู่บ้านเขา หนองน้ำอ๋อลงหาแตงบ้านเหรอ เอาร้านนี้อันนี้อันนี้เดี๋ยวไปไปไป โบราณเออผมผักนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะตามไปดู อ๋อ โอ้ผักกาดเชียงตุงนะผม พามา เที่ยวชมบรรยากาศบ้านบ้านนอกบ้านนอกนะผม ชุมชนนี้เป็นชุมชนเกษตรนะผมผมพามาจน หลายครั้ง ผัก พอดีพอดีนะผักก็สวยนะผมยิ่งฤดูหนาวนี่ผักก็จะเยอะ ดูกัน ไม่เห็นมีใครสักคนละไหน น้ำ ก็มี แม่น้ำเล็กๆไหลผ่านตรงนี้ อากาศอึมครึมอึมครึมนะดูบรรยากาศนะ ท้องฟ้ามืดมนแล้วก็มีฝนปล่อยๆด้วย ไม่มีคนสักคน เดี๋ยวเดินไปดูตอนนี้ก่อน อ่าโลกนี่ก็สวนผัก อ่าโลกสวนผัก ครับผมพาไม่เอาสวนผักนะโอ้ นั่นนี่นะผักกาด ผมที่นี่เป็นแบบเกษตรนะเกษตรเขาดินเขาดีนะผมแล้วก็บรรยากาศดูดูถั่วแขกถั่วคำ อ่าบ้านไร่ใจทุ่งโคกหนองนา ไปครับแบบเชียงตุงนะผม ผักกาดนี่แกงอร่อยนะแกงหวานอันนี้เรียกว่าผักกาด
ผักกาดหลง
ผักกาดหลงเหรอโอ้ ผักกาดหลงเนาะ
ผักกาดหลง
อืม โคกหนองนาแบบฉบับเชียงตุงนะผมเขามีการเกษตรเดี๋ยวดู อันนี้ถั่วแขกถั่วคำโอ้ถั่วลันเตา ถั่วน้อย
น้อย
อ๋อ โน่นพ่อลุงกำลัง ขุดหลุม อะไรเดี๋ยวไปพาไปดูนะเอาโรผักกาด
ค่ะ
งามจังกับบ้านเราเนี่ย
อืมย่ำเลย
อันนี้เก็บได้นะเก็บได้
เที่ยวฝน ฝนตกเนี่ยมันต้องเก็บเลย
อ๋อเนาะ ถั่วสวยนะ อ๋อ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  อ๋อมีหนองปลาสะปลา มะเขือส้ม ครับโคกหนองนาแบบเชียงตุงเชียงตุง ดูบรรยากาศกัน อากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝน โอ้ผักกาดสวย ขุดสั่ง
เอ้
ขุดอะไร
นี่กี่ห้อง
อ่าหนาวครับกัดอ่ะ
ฮะ
กัดหนาวอ่ะมันใส่เสื้อยาว
กัดไหน อ่านี่ไม่มาเดี๋ยว
ไม่อ่ะคามเนาะอาโร
เออ เจือ
มาแอวตัว แอวเล่นๆเนอะ
มา มาเหิงแล้วเนาะ
มาหึงอ่ะเอาผักกาดดู
เออ
งามครับผม
อากาศอะไรเงี้ย
อ๋ออันนี้จะปลูกอย่างนี้
เนี่ย
อ่า
อาลูอ่ะ
อ๋อจะใส่รู้แล้วกะ
เออตั้งเซ็งเสียอาลูเซ็งละ
อ๋อครับผมอาลูก็คือมันฝรั่งนะแต่ชุมชนนี้เขาปลูกอาลูเอ่อเรียกว่าเป็น
เจือมาเผียวเมื่อด้วยเอาไว้เมื่อด้วย อ่าในหน้าเดียวเนี่ยที่ไหลก็เสียอาลูเมื่อละ
หน่อได้กินดีเนาะ
อาลูได้กูปีลู
อ๋อ
โอ้เสียอมสิปีอ่ะ
อาลูนะ
อ่าพอเผียวอ่าพอเผียวเข้ายากนี่ก็เสียอาลู
อ๋อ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 
จ้า อันนี้ไม่เห็นนาแล้วที่ไหน
อ๋อ
อันนี้ไม่เห็นนาใส่ถั่วใส่ผักกาดใส่มะเขือกูเมียวก็
อ๋ออ๋ออ๋อ
ตลอด
นาดอนนะอย่างนี้มันเฮ็ดกะ
อ่านั่นดอกก็
เขานี่ซึกซักกะ
สุสัก
เนาะมันเหมือนพักมาไว้กินไว้เนาะ
ก็กิน อ่าผักกาดอันนี้เนี่ยเดินไปสิบวันก็เอาออกแล้ว
โอ้แต่หนางามแต่หนาผักกาดเนาะ
เออ โลว่ามันสิได้โลสามโลสามเหงโล
อ๋อ อ๋ออ๋อ
ผักกาดเนี่ย เดินไปเดินไปกันเนี่ย
อ๋อเดินไปเดินไปเนาะ
เออพอถูเนี่ยเดินไปสิบวันสามวันก็จับปีแล้วโล
อ๋อเนี่ย
อันนี้ไว้โล
ได้เก็บขายถึงบ้านน่ะเนาะ เอาโลจะ
นั่นเหรอเสียเหลือเนี่ย
ฝา เนาะ อ๋อนานี่เกาหยาบเด้อส่วนผักเนาะ
เออเสียเหลือเนอะ
ครับผมนะเขาเขาบอกว่าทำนานี่อาจจะยุ่งยากกว่าปลูกผักผักนี่
อ่าแค่พวกฝนมาจะเฮ็ดนาเฮ็ดนาด้วยเนี่ย
เดินสองเดือนก็เก็บขายได้เนาะ อ๋อแล้วตรงนี้เขาจะปลูกมัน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 ฝรั่งอ่ะ
มันฝรั่งอ่ะรู้แล้วมันฝรั่งนั่นหรอ
อืม อ่าเขาในห้องอารูอ่ะไทยว่ามันฝรั่งวะ
มันฝรั่งเนี่ย
อ่ามันฝรั่งมันอารูนะ
อ่า
ก็อ่าบรรยากาศที่ตัว
เชื่อมันได้เอามาได้เมืองเขน
เจอมาเมืองแขกอะกาก็ปีนี้
อ่าทีม หาเหงทีมหาเหงเนาะย่อเสียงเปลี่ยนแล้วเนาะ
อ๋อ
ปีไก่ได้สามเหงไงเนาะ
ปีกายสายเหืองเนาะเจอมันเนาะ
อ่าเดี๋ยวเนี่ยขันเนี่ยขึ้นคุ้มเยี่ยวเนี่ย
อ๋อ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 
ในมาเขนก็ได้มาเลยแก
ต้นสนมันก็ส้มอ๋อ
ในตูสีเนี่ยหิมสองหมื่นปลายจ้อยกะเชื่อมันเนี่ย
อ๋อ
มีเส้นเนี่ยก็มาส่ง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 กูกูกูฮะ
มาส่งส่งเหรอ เอามาส่งแล้วกะ
ส่งมาที่เฮือนกันเดียว
เดี๋ยวนี้เอาว่าขุดแล้วก็โลปลูกกำเดียวเนาะ
อันนี้อันนี้พวกเฮ็ดเตือนเนี่ยว่าคู่นี่ก็ใส่กันเดียวนะ
เฮ็ดแต่ก็เราขึ้นเนาะ ก็ฝนตกไว้คันงามคันไว้เนี่ยโลได้หดน้ำมาดู
อ้าวเจ๊ได้นี่มันเลยมาเอากูฝนเนี่ย
อ๋อสมบัติแห่งฮะอารูนี่ก็ฝนนะ
อ้าวมันเลยคนคนนี้มันเลยเดี๋ยวฝนตกเนี่ยเตือนน้ำใจเฮ็ดแน่
อ๋อ อ๋อโอเคโอเคมาละมาละเนาะ
เนาะ เตือนนี่ปื้อเอาด้วย
เปิ้มันเน่าอะเนาะ
มันใจเนื้อมันใจเขาเฮ็ดมันใจเฮ็ดเนี่ยมันจะก่อเพกกันเนาะ
อ๋อ
เออปอนแห้งแล้วเนี่ยจากนี้ก่อเพกมันใส่ยาวนี่กันเนี่ย
อ๋อ
ใส่ยาวเอาตัวน้อยยาวนี่ก็จากพวกที่ปูในสองปองกับกูมันก็ยาวนะ
อ๋อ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 
อ่าพวกกูมันยาวเนี่ยเฮ้ยกูฝนฝนตกเนี่ยมันจะ
อ๋อ
มันจับโยกา
อ๋อเนาะ
เออ
ยอกานี่มาไว้เนาะ
โยกาไว้อ่ะ
ครับผมอ๋
อันนั้นหนู ฝนเนี่ยฝนหลง
นะการเกษตรไม่ว่าที่ไหนก็เจออุปสรรคปัญหาทั้งโรคมั่งทั้งแมลงมั่งเหมือนเดียวกันอยู่ ยานี่ก็ใช้เหมือนกันอยู่นะตรงนี้ ถั่วแขกถั่วคำสวย
เออ
อ่า ชุมชนเกษตรเชียงตุงนะผมตรงนี้นะชุมชนบ้านตรงสีผมพามาชม อ่าพามาชมนะผมผักกาดที่สวยนะผมผักกาดหลวง นะ
ตรงที่นี้สวนขนมน่ะชอบน้ำห้องนี่ก็
นอนน้ำมาดีเนาะ
น้ำเด็กติดมาลี
เออแต่เดี๋ยวมาดีเราหันน้ำไหลลดๆแล้วนี่กูตัวนี้เก่าตึดมึงตึดแล้ว
นั่นเลยพอถึงเดือนสามก็ละไปปีใหม่ก่อนนี่ได้ขยัดอ่ะ
ฮะ อ๋อสมบัติเนี่ยเนาะ
ไม่มาแน่ที่ไหนมีด้วย
อ่ะมาขิงฝนตกแล้วล่ะน้ำที่นี่มันล้นกะล้นกะ
อ๋อน้ำน้ำปีนี่เนี่ยรุ่นนี้นึงอ่ะแค่มันถึงที่ห้างให้กะ
ล้นนิดนึงอ่ะ อ๋อถึงมาให้เนาะ
มันถึงห้างให้
อืม
อ่า
อืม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  เออตำรวจ มะเขือเทศมะเขือส้ม
อ่ามันก็มามันนั่งนี่เถียงน่ะ
งาม อ่าพยายามพยายามพยายามมายังโอเคโอเค
เออ
ครับผมจะดูเรื่องราวอื่นต่อนะพามาชมมาแอว
เออคือทำให้เอามานั่ง
<laughs> เมืองเจียงตุงนะฮะเจียงตุงก็มีอย่างพองนะหลากหลายเนาะเดี๋ยวดูต่อนะเรื่องราวอื่นต่อ
เขาก็เยี่ยม เห็น